สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี วันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบที่เราเรียกว่า More Position Control คือควบคุมได้หลายตำแหน่ง จริงๆแล้วการควบคุมหลายตำแหน่งนั้นก็มาจากวงจร Self Holding อันแรกนะครับที่เราพูดถึง เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยนะครับถ้าเราดูวงจรเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าถ้าเราต้องการ stop หลายตำแหน่งก็คือเอา เอ็น ซี ตัวเนี้ยมาอนุกรมกัน ถ้าต้องการ start หลายตำแหน่งก็เอา เอ็น โอ มาขนานกันเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวงจรนี้จะสามารถ start stop ได้หลายตำแหน่ง เราไปใช้ตรงไหนครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเวลาเราติดข้างเครื่องปั๊บเราจะ start ที่เครื่องของมันได้ start stop ที่เครื่องของมันได้ แล้วอีกชุดหนึ่งที่เรา start stop ที่ไปอยู่นั้นเราจะเอาไปไว้ที่ห้อง Control Room ครับ ก็คือหลังจากที่เรา test ว่าโอเคแล้วเราก็ start stop ที่ห้อง Control Room ได้ นั่นหมายถึงในห้อง Control Room เราจะมีคนคนเดียวแต่สามารถควบคุมเครื่องจักรในโรงงาน เป็น ยี่สิบสามสิบ เครื่องได้เลย เพราะฉะนั้นเราอันนี้ก็คือลักษณะของการใช้งานของมัน ง่ายเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูว่ามันจะต่อยังไงตอนว่าขั้นตอนการต่อวงจรเขาเรียกว่า more position control คือควบคุมหลายตำแหน่งนั่นเอง นะครับ ยกตัวอย่างก็คือเราสามารถ start stop ที่เครื่องได้ หรือ start stop ที่ห้อง control room ก็ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราสามารถควบคุมได้สองตำแหน่ง หรือสามตำแหน่งหรือสี่ตำแหน่งก็ได้ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการก็คืออะไรครับ ผมเริ่มจากขั้วบวกก่อน ผมมาเข้า stop ตัวนี้ของเราคือ บี พี สอง เป็น stop บี พี สี่ เป็น stop stop เราจะต่ออนุกรมกัน เราเริ่ม บี พี สอง ก่อนนะครับ แล้วก็จาก บี พี สอง เห็นไหมครับ ผมมาเข้า บี พี สี่ ก็คือตัว stop เหมือนกัน stop เราต้องต่ออนุกรมเราใช้ เอ็น ซี ต่อไป เราก็มาต่อเข้าอะไรครับ บี พี หนึ่ง คือ เอ็น โอ ครับ แล้วจาก บี พี หนึ่ง เอ็น โอ ก็ไปเข้าที่ อะไรครับ ที่ magnetic contactor ของเรา ผมก็เอาสายยาวหน่อย เข้า magnetic contactor จาก magnetic contactor ผมก็เข้าขั้วลบ ผมครบวงจรแล้วนะครับ แต่ บี พี สาม ของผมคือ start อีกตัวหนึ่ง ผมต้องขนานกับ บี พี หนึ่ง การขนานก็คือการคร่อมนั่นเองนะครับ ผมก็เอาสวิตช์สองตัวมาคร่อมกันนะครับ มาคร่อมกับ บี พี หนึ่ง คร่อมละ พอคร่อมเสร็จนี่คือผมต่อแถวที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ผมจะต้อง test ก่อนว่าภาค control ผมต่อถูกไหม ห้ามต่อครบแล้วมาเช็คนะครับ แล้วเราจะไม่รู้เลยว่าเราต่อผิดขั้นตอนไหนบ้าง นี่คือการตรวจสอบ ผมกดอันที่หนึ่งเห็นไหมครับ start ก็ได้ ถ้าผมกด start อันที่หนึ่งปั๊บผมมา stop ก็ได้เห็นไหมครับ start อันที่หนึ่ง stop อันที่สี่ก็ได้ หรือ start ตัวนี้ stop ที่นี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราแถวแรกเราต่อถูกแล้ว แถวที่สองก็คือการอะไรครับ การ self holding คือการล็อกตัวมันเอง เราก็เอามาล็อก เอ็น โอ ตัวนี้ เอ็น โอ ของ magnetic contactor ก็คือ contact ช่วยนั่นเอง เห็นไหมครับ เอ็น โอ อยู่ด้านล่าง เอ็น ซี อยู่ข้างบน ผมกด start ล็อก stop ที่นี่ก็ได้ start ที่นี่ก็ได้ stop ที่นี่ก็ได้ start ที่นี่ก็ได้ stop ที่นี่ก็ได้ เราสามารถ start stop ได้หลายตำแหน่ง เห็นไหมครับ นี่คือการควบคุมหลายตำแหน่ง ก็คือเวลาเราต้องการ test เครื่อง เราไปอยู่ที่หน้างาน เรา start stop ดู ถ้าโอเคแล้วเราสามารถมา control มันที่ห้อง control room ได้ นี่คือภาคอะไรครับ ภาค control ภาคกำลังก็เหมือนกันครับ เราจะต้องต่อเข้ามอเตอร์ก่อน ก็คือตัวนี้มอเตอร์เป็นแบบ Y เห็นไหมครับ ผมก็ต่อทางด้าน output ก่อน ต่อเลยนะครับ output ของ magnetic ผมก็ต่อเข้าไป ส่วน Input คือไฟเข้าเข้าต่อเข้ากับตัวไฟสามเฟสเลยครับ ผมต่อเข้าไปเลย เข้ากับไฟสามเฟส ผมใช้สามเส้นก็คือหนึ่งเข้าหนึ่งเห็นไหมครับ ต้องเสียบทางด้าน magnetic ก่อนก่อนที่จะเสียบเข้าแหล่งจ่ายไฟนะครับ ถ้าเราเสียบเข้าแหล่งจ่ายไฟเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเปื่อย พอเปื่อยปั๊บโอกาสที่เราจะจับสัมผัสและเกิด อันตรายกับนักศึกษาได้เลยนะครับช็อตปุ้มทันทีเลย เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองเราจะต้องด้านที่เราจะก่อนที่เราจะเสียบเข้า power supply สามเฟสเนี่ยด้านนี้จะต้องไม่เปื่อย นะครับสำคัญมาก นะครับเด็กทำไฟระเบิดเยอะแล้วแล้วก็เบรกเกอร์ตัดประจำเพราะว่าแล้วก็เกิดอันตรายว่าเด็ก อาจจะถึงเข้าโรงพยาบาลได้ก็คือต้องเสียบด้าน นี้ก่อนถึงจะไปเสียบเข้า power supply ผมเปิดไฟ นะครับผมกด start นั่นหมายถึงผมกด start ปั๊บเป็นไงครับมอเตอร์ก็จะหมุนทันที ผม stop ตรงนี้ก็ได้ start ที่นี่ก็ได้ stop ที่นี่ก็ได้ นั่นหมายถึงเวลาผมต้องการ test เครื่องผมก็ start stop ที่ ตัวเครื่องจักรเลยแล้ว test ดูที่หน้างาน แล้วพอหน้างานใช้ได้แล้วผมก็มา start stop ที่อะไรครับ ห้อง control room เลย นะครับ ถ้าผมต้องการอะไรครับต้องการโชว์ให้ไฟมันโชว์ผมก็แค่ ไฟบวก เข้า lamp นั่นหมายถึงผมต้องการอะไรครับ โชว์ lamp ว่าตอนนี้ขณะนี้เครื่องจักรตัวที่หนึ่งกำลังทำงานอยู่ ถ้าในโรงงานของเรามีเครื่องจักรไม่รู้กี่เครื่องจักรเราก็จะได้รู้ว่าเครื่องจักรไหนทำงานบ้าง เครื่องจักรไหน ไม่ทำงานบ้าง อันนี้คือการต่อเขาเรียกว่า more position control อาจารย์จะผ่าน overload หรือไม่ผ่านก็ได้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าโหลดของอาจารย์เป็นแบบอะไรครับย้ำเลย ถ้าเรา start โดยตรงโดยไม่มี overload เมื่อไหร่โหลดของอาจารย์จะต้องเป็น fixed load เพราะโอกาสที่มันจะเกิด overload ไม่มี fixed load คืออย่างเช่น พัดลมสามเฟสก็ใช้ได้นะครับ นะครับพวกนี้เป็น fixed load ไฮดรอลิกปั๊ม ก็ใช้ได้ แอร์คอมเพรสเซอร์ปั๊มก็ใช้ได้ แต่ถ้าอาจารย์ใช้ overload เมื่อไหร่ นั่นหมายถึงโหลดอาจารย์จะเป็น variable load ก็คือโหลดเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เช่นระบบสายพานที่มีน้ำหนัก เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพวก สายพานที่ส่งลำเลียงถ่านหินเข้ากับโรงไฟฟ้า เครนที่ยกขึ้นยกลงน้ำหนักเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ลิฟต์ช่วงนี้ต้องใช้ overload เพราะน้ำหนัก พอเกินปั๊บมันจะร้องนะ นั่นหมายถึง ถ้าคุณ ใช้ตัวนี้ มอเตอร์จะตัดทันทีครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจรที่สอง ที่ต่อให้อาจารย์ดูว่าเทคนิคการต่อถ้าเป็น stop ต่ออนุกรม start ต่อขนาน นะครับแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรยุ่งยาก ขอบคุณที่ติดตามเรานะครับ ต่อไปเราจะต่อวงจรที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก ติดตามผมนะครับขอบคุณครับ จ้ะ